พบศพหญิงวัย 85 ดับคาเก๋ง เจ้าของได้กลิ่นเหม็นโชย เปิดดูแทบช็อก ผัวเผยเมียหายออกจากบ้านเมื่อวาน ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต กล้องวงจรปิดพบเปิดประตูเข้าไปนอนในรถเอง โอ้โห นี่ก็คิดสั้นนะคะ คิดสั้นซะแล้ว คิดสั้นซะแล้ว ก็มีการพบศพ หญิงอายุ 85 ปีนะคะ เป็นหญิงชราแล้ว นอนเสียชีวิตอยู่ภายในรถยนต์ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซอยวัดลาดปลาดุกหมู่ 6 ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะคะ ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นโคโรนาสีเขียวนะคะ นะทะเบียนกรุงเทพมหานครจอดอยู่ในซอยของหมู่บ้านริมกำแพงเลยค่ะ ตรวจสอบภายในพบศพของนางละเมียด อายุอานามก็โอ้โหปาเข้าไป 85 ปีแล้วนะคะเนี่ย เป็นชาวอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากที่พบศพ สภาพศพนอนหงายอยู่บริเวณช่องวางเท้าเบาะหลังนะ ไม่สวมเสื้อ สวมเพียงกางเกงขาสั้นสีม่วง เพียงตัวเดียวค่ะ ตามร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย เบื้องต้นแพทย์ระบุเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 12 ชั่วโมงนะคะ ส่วนทางด้านของสามีของผู้เสียชีวิตก็กล่าวว่าภรรยาเนี่ยหายไปตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ 4 กันยายน ปกติก็ไม่ค่อยหายออกจากบ้านนะซึ่งครั้งล่าสุดเพิ่งจะเป็นครั้งที่2 ครั้งแรกนะตามจนเจอแต่ว่ามาครั้งนี้ เจ้าของรถเนี่ยเดินมาดูรถแล้วก็เจอภรรยานอนเสียชีวิตอยู่ในรถ ตนอยู่กินกับภรรยามาประมาณ 20 ปีค่ะ พักหลังนี่บอกว่าภรรยามีอาการหลงหลงลืมลืมนะ ตามอายุที่มากขึ้น ซึ่งตนไม่ติดใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตค่ะนะก็ บอกว่า อายุเยอะแล้วเนาะอายุ 85 ปีละ ไม่ติดใจก็ ทำตามประเพณีกันไป นะ ส่วน โอ้โห อันนี้ <laughs> คดีพลิกนะคะ เจ้าคณะตำบลเผยความจริงอีกมุมหนึ่ง ส่วนเจ้าวาดปมถูกข่มขู่ เซ็นสารภาพหนี้แล้วนะคะ ตกลงยังไงเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็บอกว่าพระยืมเงินเอาไปบูรณวัดนะคะ สุดท้ายแล้วโยมขอคืน พระบอกว่าไม่มีให้ เอาอย่างนี้นะโยม <laughs> เอาโบสถ์ไป ถ้าทางเขาจะเอาจริงนะจะเอาโบสถ์ไปเก็บค่าใช้โบสถ์ด้วยนะบริการค่าบริการ <laughs> ก็จากกรณีที่มีคุณป้าวัย57 ปีนะคะ ผู้เสียหาย บอกว่าเนี่ยถูกเจ้าวาดวัด พืชอุดมคลอง13นะ อำเภอลำลูกกา ยืมเงินไปเกือบ10 ล้านนะสินะแล้วก็บอกว่า ผู้เสียหายเนี่ย ให้ผู้เสียหายไปยึดโบสถ์นะยึดโบสถ์ยึดศาลาไป พร้อมกับไปร้องเพจสายไหมต้องรอด ให้ช่วยเหลือ ล่าสุดก็ จะ พระราชสุทธิธรรมาจารย์นะเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าวาดวัดประยูร ธรรมาราม นะก็เรียกเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลมหารือ ถึงเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวแล้ว เอางานนี้คดีมีพลิกนะคะ <laughs> มีพลิกเผ็ดไหมล่ะ ก็ว่ายังไงกัน ทางด้านของพระอธิการสมบูรณ์บุญศรีนะคะก็กล่าวบอกว่า เรื่องที่ไปเซ็นสารภาพหนี้นั้นน่ะวันนั้นอาตมาไปหาคณะสงฆ์ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งขู่ว่าถ้าไม่ยอมรับสารภาพหนี้เนี่ยนะ ก็จะให้สึกว่าอย่างนั้นนะคะอาตมาก็อยู่ในสภาวะจำยอมอ๋ออย่างนั้นเนาะ ก็จึงเซ็นชื่อไปค่ะนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ <laughs> ได้ไปแจ้งความนะคะ ว่าถูกบังคับให้เซ็นรับสภาพหนี้ค่ะ ก็โยมเนาะทำบุญไปเรื่อยๆก็น่าจะ พระคุณเจ้าก็คงจะบอกว่า ทำบุญนะโยมนะก็จะได้เดี๋ยวก็จะได้กลับคืนเนาะนะ ทำเงินร้อยนะทำเงินร้อยได้เงินพันทำเงินพันได้เงินหมื่นทำเงินหมื่นได้เงินแสนทำเงินแสนได้เงินล้านทำเงินล้านได้10 ล้าน20 ล้านอะไรอย่างนั้นนะเนาะโอ้โห <laughs> เกือบ 10 ล้านนะคะ โอ้ อ่ะ อันนี้ก็บอกว่า สำหรับล่าสุดเลยนะคะ 5 สิงหาคมเนี่ย พระครูอาทรธัญญานุรักษ์ค่ะ เจ้าคณะตำบลลำไทรก็เปิดเผยบอกว่า การสอบถามข้อมูลเนี่ยจากหลายฝ่ายนะคะ จะเรียกโยมผู้เสียหายมาสอบก่อนนะจากนั้นก็จะเรียกเจ้าอาวาสมาสอบ แล้วก็ เรียกทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาสอบถามพร้อมกันด้วยนะก่อนที่จะส่งเรื่องให้กับเจ้าคณะอำเภอ และเจ้าคณะจังหวัดตามลำดับไปนะคะเมื่อสอบเสร็จแล้วเนี่ย ทางเจ้าคณะจังหวัดก็จะมีคำตัดสินออกมาค่ะ เอา อันนี้ก็ต้องโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ โอ้ครูบอกว่าถ้าไม่เซ็นนี่ จะให้สึก โอ้เนาะ หลวงตาก็บอกว่า โอ้ ไม่มีอะไรให้โบสถ์นั่นไป <laughs> ศาลานั่นไป นาน จะยึดศาลาวัดซะแล้วเนาะ วงคาราบาว แจ้งข่าวเศร้า โกคาราบาวเสียชีวิตแล้ว โอ้โห โอ้วันนี้ปีนี้นี่ไปกันหลายนะเนี่ย ลูกทุ่งก็เอาไปแล้ว ดาราก็เอาไปแล้ว อันนี้เอาเพื่อชีวิตไปบ้าง พากัน ตามกันไปเป็นคณะเลยนะเนี่ยนะ เอาส่งเรื่องพูดคุยกันถึงเรื่องของ ยูทูบเบอร์บ้างนะคะยูทูบเบอร์ ช่วงนี้ ถ้าไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็จะเชยไปเนาะเรื่องคดีดังแห่งกกอกอะเนาะ ลุงพลป้าแตนนะลุงพลป้าแตนนี่ก็ ไปอยู่จำปาดงนานแล้วนะจริงๆแล้วลุงพลป้าแตนเขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาเนาะ เขาไปใช้ชีวิตของเขานะที่ไม่เกี่ยวกับที่กกอกแล้วนะคะแต่ว่า ก็ยังเป็นคอนเทนต์ได้อยู่นั่นเองอะนะแต่ตอนนี้เนี่ย ก็จะเป็น ทางด้านของผู้สูญเสียสิ ทางผู้สูญเสียก็รู้สึกว่าจะ <laughs> มีหลายๆดราม่ามานะคะผู้ติดตามเอ่ยนะผู้ใหญ่ใจดีเอ่ย ที่เคยช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ข่าวว่า เริ่มที่จะไม่ดีกันแล้วนะออกมา แฉกันรู้สึกว่าจะหลายหลายหลายคนเลยนะที่ออกมา แฉ เรื่องของผู้สูญเสีย ก็บอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นคนที่ตามดูคงจะรู้เนาะ อ้าวส่วนคดีนี้ก็โปรดติดตามตอนต่อไปละค่ะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปจบกันที่ไหนนะจะไปจบกันที่ไหน ตั้งแต่ใหม่ๆแล้วนะ ก็ เคยฟังเนี่ยแอดเคยฟังคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยวิเคราะห์นะท่านบอกว่า คดีนี้เนี่ยมัน หลักฐานมันไม่ชัดเจนนะเนาะ แล้วก็บอกว่าก็คงจะสู้กันไปหลายปี 4-5 ปีสุดท้ายก็คงจะยกฟ้องอ่ะ ลุงพลคงไม่ติดคุกนะคะท่านก็บอกว่าอย่างนั้นนะ ท่านบอกว่าลุงพลคงไม่ติดคุกหรอกเพราะว่าหลักฐานมัน ไม่ หลักฐานอ่อนว่างั้นเถอะเนาะ แล้วหลังๆนี่ก็มีการเปิดเผยกันออกมา สารพัดที่จะออกมาพูดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ อยู่ในท้องที่นะ ส่วนลุงพลป้าแตนนั้นก็สบายไปแล้วนะ ไปอยู่ที่บ้านจำปาดงก็พัฒนาพื้นที่ไปอะไรไป แล้วก็ ทำบุญ ก็รู้สึกว่าจะทำบุญเยอะทีเดียวนะทำมาเรื่อยๆส่วนทางด้านของผู้สูญเสียก็ ไม่ค่อยได้ทำบุญนะทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะวันก่อนก็อะไรแล้วนะมีน้ำหอมฉีด มีการออกมาพูดถึงเพื่อนๆนะคะ เพื่อนคนหนึ่งนะ เขาก็มีนามกรหลายๆนามด้วยกันบ้างก็เรียก น้องส้มเหรอ ก็ ผู้สูญเสียก็บอกว่าน้องส้มเขา มีอุปกรณ์ การฉีดกี <laughs> โอ้ยเพิ่งจะรู้เนาะ เพิ่งจะรู้ว่ามีน้ำยาฉีดกีให้หอมด้วยนะ แท้ๆเลย ก็ดูกันไปเนาะว่าตกลงแล้วใครจะแพ้ใครจะชนะ แต่แปลกนะยูทูบเบอร์นี่เนาะ รู้สึกดูแล้ว ก็จะมีพวกมิตรเข้ามาอยู่ นะเข้ามาอยู่ด้วยแล้วก็มา อันดับแรกเลยก็ไปอยู่กับลุงพลป้าแตนอยู่มาอยู่มาก็แยกตัวมา หลายๆคนที่แยกตัวมาก็หันกลับไปแว้งก็มีหลายรายนะ แต่ก็ดูแปลกนะทุกรายอะ ทุกรายเลยถ้าลองออกมาแล้วไปแว้งลุงพลป้าแตนรายไหนรายนั้นเลยค่ะ อยู่ต่อมาต่อมาก็จะตกไปเอง จริงๆแล้วลุงพลป้าแตนเนี่ยเขาเสียสละนะ ดูแล้วเขาคือแอดเองติดตามมานานนะตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้ก็ติดตามอยู่เรื่อยๆนะ ตอนนี้ที่ดูก็จะมี ช่างตั้มคุณพอลลี่นะ สองผัวเมียสวนยางนี่ แล้วก็ไปดูแอดแดงมั่งนะแอดแดงเขาอยู่กกอกตั้งแต่แรกเลยนะ แล้วก็ดูน้าแตนะน้าแตน้าต่าย แล้วก็แวบไปดูผู้สูญเสียบ้างนะคะ จริงๆผู้สูญเสียจริงๆก็เป็นคนที่น่าสงสารนะ เหมือนกับชีวิตของเขามันแบบมันมีปมด้อยมาตลอด แล้วเขาก็พยายามที่จะ ลบปมด้อยของตัวเอง แล้วก็แต่เขาเป็นคนฉลาดมากเลยนะว่าไปนี่ผู้สูญเสียเป็นคนที่ฉลาดมากๆ แต่ก็ ฉลาดมากเลยแหละนะแต่ก็ไม่เฉลียวเนาะถ้าเฉลียวสักนิดนึงจะไปได้สวย อ่ะก็อันนี้อีกไม่นานเราก็คงจะได้รู้แล้วนะคะว่าตกลงแล้ว ศาลจะยกฟ้องจริงไหมนะอย่างที่ แรกๆหลายๆหลายๆท่านนะผู้เชี่ยวชาญหลายท่านก็มา วิเคราะห์กันว่ามันน่าจะ ยกฟ้องอะนะ โอ้ หมดแล้ว 21:14 นาทีแล้วล่ะค่ะ นะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะ แวะมาแล้วก็ ดูกันสักนิดนึงกดไลค์นิดนึงนะกดติดตามกันเป็นเพื่อนกันขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง วานิสาวันดีทวีทรัพย์บาย บาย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 